มี member หลายแบบอยู่แล้วมันมีทั้งแบบที่เข้ามาแล้วพูดไม่ได้เลยอ่ะก็มีแบบกลัวไมค์มากๆเลยไปดูรุ่น1 CGM ก็ได้สมัยแรกๆอ่ะเด็กๆพวกนั้นตอนแรกๆก็เกรงกันสุดๆเอาไมค์ยื่นให้ก็หนีกันสุดฤทธิ์เดี๋ยวนี้รุ่น1อะอย่างผิวหนูก็เลยแบบดูแล้วไม่ได้ถึงขั้นนะเป็นห่วงขนาดนั้นแต่น้องก็อาจจะเครียดเพราะว่าอะไรน้องมากับรุ่น1 5คนน่ะก็เหมือนจริงๆช่วง2565แต่ในไลฟ์เขาอะเขาจะเป็นตัวเองมากเลยแต่แบบพอไปเป็น pop up live อะไรเงี้ยที่พี่ไปกับจริงๆอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าแบบเวลาส่งอะไรไปน้องจะแบบเหมือนแบบยังพูดไม่เก่งอะไรเงี้ยค่อยๆฝึกค่ะของแบบนี้อย่าเพิ่งไปกดดันน้องเพราะน้องจะกดดันแทนแล้วก็เห็นเขาพูดเยอะเห็นเขาพูดเก่งอะบางทีเอาตัวเองไปเทียบมันจะเซ็งเอาไงถ้าไม่ดีเดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะบังคับให้ดีขึ้นเองอย่างแบบถ้ามี stage แล้วมันก็มีช่วงฝึก MC แน่นอนอะยังไงก็ต้องพยายามอะเพราะว่าถ้าไม่พยายามจะพูดอะหนึ่งเลยนะเพื่อนก็จะเหนื่อย
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายวาววับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเป็นแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
เล่าเรื่องไป PR มาหรือยังครับ อ๋อยังไม่ได้เล่าเลยค่ะเพราะว่า PR ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าไอ้ที่เล่าคือไปเล่าตอน PR เนี่ยแหละตอนที่ไปรายการต่างๆแล้วเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างนู่นนี่นะถามคำถามเยอะแยะมากมายนั่นก็คือได้แชร์ได้เล่าได้พูดคุยแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะมันก็แต่ละวันมันก็เช้ามากจนถึงเย็นมากๆแล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องทำแล้วอ่ะ <laughs> คือเหมือนกับว่ามันก็หมดวันก็หมดแหละต้องมารออีกวันก็เลยไม่ได้มีเรื่องอะไรมากก็แค่มีวันนึงไปกินชาบูกับพิมพ์แล้วก็คานิงเฉยๆเพราะว่าหิวมากใช่แล้วก็เลยไปนั่งกินชาบูร้านนึงด้วยกันเป็นร้านที่น้องพิมพ์กับพี่ออมชอบมากแต่ว่าคานิงยังไม่เคยกินก็เลยพาน้องไปกินเป็นครั้งแรกน้องก็ชอบนั่นแหละมีแค่ moment ตรงนั้นแล้วก็นอกนั้นก็แยกย้ายกันหลับแบบหลับอย่างเดียวอย่างหนูก็เป็น roommate ของน้องนานาด้วยในวันที่เดินสายกันก็ได้อยู่ห้องด้วยกันอะไรเงี้ยก็ตื่นเช้าทุกวันเลย <laughs> ช่วยติวนานาน้องเก่งน่าดูอ๋อไม่เอาจริงไม่เกรงหรอกจริงๆแล้วอะแต่ว่ามันแค่ยังไม่ชินน่ะทุกคนย้อนกลับไปดูหนูตอนช่วงแรกๆอะมันก็ไม่ต่างกันมันยังไม่ชินเฉยๆแต่น้องมันไม่ได้ถึงขนาดที่อึมอ้ำตอบไม่ได้อะคือมีเพราะเรามี member หลายแบบอยู่แล้วมันมีทั้งแบบที่เข้ามาแล้วพูดไม่ได้เลยอะก็มีแบบกลัวไมค์มากๆเลยไปดูรุ่น1 CGM ก็ได้สมัยแรกๆอะที่พากันไป PR โหนานาเก่งแล้วจริงๆแบบว่า เด็กๆพวกนั้นตอนแรกๆก็เกรงกันสุดๆอะกลัวไมค์กันมากเลยเอาไมค์ยื่นให้ก็หนีกันสุดฤทธิ์แต่เนี้ยน้องก็ไม่ได้หนีนะแต่แค่แบบว่ามันอาจจะยังไม่ชินเฉยๆก็ถ้าทำบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ได้เพราะน้องก็เป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วจริงๆแล้วหลังๆอะวันที่3อะไรเงี้ยพอวันที่1อาจจะเกรงๆใช่ไหมอาจจะแบบยังไม่ชินแต่2 3มาเริ่มแล้ววันที่3ก็ปกติละช่วยพี่พูดได้ทุกอันเลยเพราะฉะนั้นแบบไม่ต้องห่วงเลยจริงๆเดี๋ยวนี้รุ่นหนึ่งอะอย่างผิวแข่งแย่งกันพูดสุดฤทธิ์ อะไรเงี้ยตอนแรกๆรุ่นหนึ่งอาการหนักกว่านี้อีก <laughs> หนักกว่านานาอีกเอาจริง <laughs> หนูก็เลยแบบดูแล้วไม่ได้ถึงขั้นนะเป็นห่วงขนาดนั้นแต่น้องก็อาจจะเครียดเพราะว่าอะไรน้องมากับรุ่นหนึ่ง5คนน่ะมันไม่มีรุ่น2เลย <laughs> แล้วแบบก็เหมือนจริงๆช่วง2565ช่วงแรกจริงๆแบบจนถึงทุกวันนี้จริงๆยังแบบว่าอาจจะยังพูดไม่เก่งนะเวลาออกงานข้างนอกอะจากที่พี่ยอมสังเกตอะแต่ในไลฟ์เขาอะเขาจะเป็นตัวเองมากเลยก็เลยพยายามจะบอกน้องตลอดว่าอยากให้เอาความเป็นตัวเองตอนอยู่ในไลฟ์อะเวลาไลฟ์คุยกับแฟนคลับไลฟ์ในแอปอย่างเงี้ยน้องจะเป็นคนที่ช่างพูดมากเลยแต่แบบพอไปเป็น pop-up live อะไรเงี้ยที่พี่ไปกับจริงๆอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าแบบเวลาส่งอะไรไปน้องจะแบบ เหมือนแบบยังพูดไม่เก่งอะไรเงี้ย ยังแบบยังไม่รู้จะตอบอะไรอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นคนละแบบกับการพูดเล่นๆหรอมั้ง ก็เลยแบบว่า อาจจะต้องใช้เวลาบางคนใช้เวลาไม่เท่ากันอยู่แล้วบางคนเร็วบางคนอาจจะช้ากว่าแต่ว่าหนูคิดว่าในที่สุดอะเดี๋ยวจะทำได้เพราะว่าในไลฟ์น้องทำได้ในไลฟ์เวลาน้องไลฟ์อะไรเงี้ยเราก็ชอบไปดูเข้าไปอ่านเข้าไปดูใช่ไหมเวลาน้องไลฟ์อะไรเงี้ยก็ดูเก่งนะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบต้องรออีกสักนิดนึงมั้งแบบรู้สึกได้เลยเคยเข้าไปคุยกับน้องด้วยว่าแบบเหมือนหรือไม่ก็คุยกับทีมงานอะว่าแบบประมาณว่าแบบหนูรู้สึกว่าแบบเวลาน้องทำงานยังพูดไม่คล่องนะอะไรเงี้ยแบบยังไม่เหมือนตอนที่ไลฟ์เลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบให้เขาฝึกมากกว่านี้นิดนึงเลย หนูไม่รู้ว่าพี่จูนคือใครนะคะ <laughs> แต่ว่า ก็ค่อยๆดูแล้วกันนะคะ <laughs> ใช่ค่อยๆฝึกค่ะของแบบนี้อย่าเพิ่งไปกดดันน้องเพราะน้องจะกดดันแทนเพราะยิ่งทำงานกับรุ่นหนึ่งที่แบบเขามีประสบการณ์มาหลายปีแล้วอะมันแบบแล้วก็เห็นเขาพูดเยอะเห็นเขาพูดเก่งอะบางทีเอาตัวเองไปเทียบมันจะเซ็งเอาไงแต่มันไม่ได้ผิดเลยเลยเพราะหนูเพิ่งมาเองอะแล้วหนูเพิ่งเริ่มทำเองอะแล้วมันไม่จำเป็นนะต้องแบบคล่องเท่าพี่ๆเขาก็ได้เพราะตอนแรกไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่ได้คล่องอะไรกันหรอกโหหนีไม่มากกว่าพวกหนูอีกอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็เลยแบบว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะดีขึ้นน่ะ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะบังคับให้ดีขึ้นเองอย่างแบบถ้ามี stage ขึ้น stage แล้วมันก็มีช่วงฝึก MC แน่นอนอะยังไงก็ต้องพยายามอะเพราะว่าถ้าไม่พยายามจะพูดอะหนึ่งเลยนะเพื่อนก็จะเหนื่อยเวลาเป็น MC อะบางทีอะแบบเราต้องช่วยพูดให้ได้ไหมว่าเราจะพูดไม่เก่งเพราะว่าไม่งั้นเพื่อนอะคนอื่นจะโฮหนักมากกับสคริปต์ทั้งหมดอะไรเงี้ย ก็เราก็ต้องฝึกฝน ด้วยก็ต้องช่วยกันมันต้องช่วยกันทุกคน stage ก็จะทำให้น้องเก่งขึ้นน่ะบางทีตู้ปลา Pop Up Live มันก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่จะฝึกน้องอยู่แล้วแล้วก็ไลฟ์ครั้งนี้ไลฟ์ในนี้ก็เป็นหนึ่งด่านเหมือนกันแล้วน้องทำไลฟ์ในนี้ได้ดีแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวมันจะดีตามมาเอง ใช่เพราะนั้นไม่ต้องไปกดดันน้อง เห็นเหมือนกันที่แบบน้องเครียดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อยากจะไปกดดันอะไรน้องเพราะรู้สึกว่า เดี๋ยวปล่อยไปตามธรรมชาติเดี๋ยวหนูก็ทำได้เองลูก <laughs> มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลย มี theater โบบาแน่นอนจริงยิ่ง theater มันเป็น space ของเราเองคนที่นั่งดูก็เป็นแฟนคลับของเราเองมันก็เหมือนในไลฟ์ที่คนที่นั่งดูตอนนี้ก็คือแฟนคลับของเราเองก็เลยแบบก็คิดว่าน่าจะทำได้แล้วเดี๋ยวมันจะชินไปเรื่อยๆแต่ว่าไปเดินสายข้างนอกบางทีมันเจอแบบคนข้างนอกเจอรายการข้างนอกพิธีกรข้างนอกที่ไม่ใช่คนที่เราสนิทชิดเชื้อหรือว่า ชินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีได้บ้างนิดนึง ฉันรอลุ้นชื่อภาษาไทยมากๆเลยคือมันเป็นครั้งแรกเลยอะที่เราให้แฟนคลับตั้งชื่อเพลงของเราอะแล้วมันจะอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาลอะเข้าใจป่ะทุกคนอย่าง AN Pressure ผูกพันนิรันดร์พวกเราก็ตั้งกันเองซิ่งให้สุดอยู่ที่เธอซันเซคาอีเธออะคาวาอี้นี่คือ member ตั้งกันเองครั้งนี้แบบมันเป็นอัลบั้มที่2ของเราแล้วก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากให้อัลบั้มเนี้ยมันสมบูรณ์มากๆโดยการที่มีแฟนคลับอะช่วยมาเติมแต่งเติมให้มันสวยงามมากขึ้นคือตัวหนูเองอะหนูก็คิดแล้วก็เลยไปเสนอเขาว่าแบบหนูอยากให้เป็นกิจกรรมที่แบบแฟนคลับได้มีส่วนร่วมในการคิดชื่อเพลงนี้ของเราด้วยอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆแหละไม่ได้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรคือเราจะแค่แบบว่าตั้งขึ้นมาแล้วก็เป็นของขวัญเล็กๆที่เราจะสามารถมอบให้ได้อะไรเงี้ยคือแบบหนูก็เสนอโปรเจกต์ไปแล้วพี่เขาก็คิดมาว่าถ้าทำแบบนี้ล่ะถ้าของรางวัลเป็นแบบนี้ล่ะแบบพอจะได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็แบบได้หมดเลยถ้าพี่แบบโอเคหนูก็ทำให้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบทำก็ขอบคุณทีมงานที่แบบรับฟังด้วยเพราะไม่งั้นนะมันจะไม่มีชื่อภาษาไทยเลยทุกคนเพราะตอนแรกอะความตั้งใจเขาก็จะไม่ได้ ตั้งชื่อภาษาไทยอยู่แล้วแล้วหนูก็รู้สึกว่าหลังจากจบ PR ที่ผ่านมาแบบ Hisashiburi no Lip Gloss มันก็จำค่อนข้างยากแล้วพอแปลบางคนก็แปลไม่เหมือนกันก็เลยคิดว่าถ้ามีชื่อภาษาไทยขึ้นมาเป็นกลางหนึ่งชื่อก็น่าจะดีจากที่ PR มาแล้วพี่ๆพิธีกรรายการอื่นๆเขาก็ถามว่าชื่อภาษาไทยเพลงนี้คืออะไรหรอหรือว่าเพลงนี้ไม่มีชื่อภาษาไทยหรออะไรเงี้ยแล้วแบบพี่ๆพิธีกรแต่ละคนอ่ะเขาก็บอกว่าเพิ่นพูดยากมากเลยนะชื่อเพลงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากจะได้ชื่อภาษาไทยที่มีความสวยงามจำได้ง่ายแล้วก็เข้ากับเพลงใช่แต่หนูไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาจะให้เลือกโหวตยังไงนะแต่คงเป็นภายในของเราเองที่จะช่วยกันโหวตแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วกันที่แบบว่าใครที่ส่งชื่อไปเล่นในการตั้งชื่อนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application